สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเกมที่ 6 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลียงเสมอกับแรนเจอร์ 1-1 สปาร์ตาปาร์คเอาชนะบอนบี้ 2-0 เรอัลโซเซดาดถล่ม PSV ไฮโดเฟนไป 3-0 สโตมกราซเสมอโมนาโก 1-1 ลิเกียวอร์ซอแพ้กับสปาร์ตักมอสโก 0-1 นาโปลีเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-2 เฟเนบาเช่เสมอไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 รอยัลอันทเวิร์ปก็เฉือนเอาชนะโอลิมเปียกอส 1-0 ลาซิโอเสมอกาลาตาซารายไป 0-0 มาร์เซยเฉือนเอาชนะโลโคโมทีฟมอสโก 1-0 ลูดูโกเลต เสมอกับ FC มิดเทแลนด์ 0-0 เอสซีบากาเสมอเซเวนาสเวดด้า 1-1 เซลติกเฉือนเอาชนะเลเบติสไป 3-2 เฟเรนเวลอสเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 1-0 เก๊งแพ้ให้กับทางลาปิดเวนนา 0-1 แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ให้กับดินาโมซาเกร็บ 0-1 ไปดูสรุปตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับ 1 ลียงมี 16 คะแนน อันดับ 2 แรงเจอร์มี 8 อันดับ 3 สปาร์ตาปาร์คมี 7 และอันดับ 4 บอนบี้มี 2 นะฮะ กลุ่มนี้ลียงผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แรงเจอร์ไปเพลย์ออฟ สปาร์ตาปาร์คไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก แล้วก็บอนบี้ตกรอบ กลุ่ม B อันดับ 1 เป็นโมนาโกมี 12 คะแนน อันดับ 2 เรอัลโซเซดาดมี 9 อันดับ 3 PSV มี 8 อันดับ 4 สโตร์มกราซมี 2 กลุ่มนี้โมนาโกแชมป์กลุ่มครับไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโซเซดาดรองแชมป์กลุ่มไปเตะเพลย์ออฟ PSV ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็สโตร์มกราซตกรอบ กลุ่ม C อันดับ 1 เป็นสปาร์ตักมอสโกมี 10 คะแนน อันดับ 2 นาโปลีมี 10 คะแนนเท่ากันครับ แต่ว่า head to head สปาร์ตักดีกว่านะฮะเลยเป็นที่ 1 ไป อันดับ 3 เลสเตอร์มี 8 อันดับ 4 ลิเกียวอร์ซอมี 6 กลุ่มนี้สปาร์ตักได้ไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผม นาโปลีไปเตะเพลย์ออฟ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ลงไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีก กลุ่ม D อันดับ 1 เป็นแฟรงก์เฟิร์ตมี 12 อันดับ 2 โอลิมเปียกอสมี 9 อันดับ 3 เฟเนบาเช่มี 6 และอันดับ 4 อันทเวิร์ปมี 5 กลุ่มนี้แฟรงก์เฟิร์ตแชมป์กลุ่มไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โอลิมเปียกอสไปเตะเพลย์ออฟ เฟเนบาเช่ลงไปเล่นในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ส่วนอันทเวิร์ปตกรอบ กลุ่ม E อันดับ 1 เป็นกาลาตาซารายมี 12 คะแนน อันดับ 2 ลาซิโอมี 9 อันดับ 3 มาร์เซยมี 7 อันดับ 4 โลโคโมทีฟมอสโกมี 2 กลุ่มนี้กาลาตาซารายแชมป์กลุ่มไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลย ลาซิโอรองแชมป์กลุ่มไปเตะเพลย์ออฟ มาร์เซยก็จะร่วมไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ส่วนโลโคโมทีฟมอสโกก็ตกรอบไป กลุ่ม F อันดับ 1 เป็นเซเวนาสเวด้าเก็บไป 11 อันดับ 2 SC บาก้ามี 10 อันดับ 3 มิดทิแลนด์มี 9 อันดับ 4 ลูโดโกเลตมี 2 กลุ่มนี้เซเวนาสเวด้าแชมป์กลุ่มไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้าย SC บาก้าไปเตะเพลย์ออฟก่อน ส่วน FC มิดทิแลนด์ก็ลงไปเล่นในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ในขณะที่ลูโดโกเลตก็ตกรอบไป กลุ่ม G อันดับ 1 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 เลเบเตสมี 10 อันดับ 3 เซลติกมี 9 อันดับ 4 เฟเรนเวลอสมีอยู่ 3 นะฮะ กลุ่มนี้ไบเออร์แชมป์กลุ่มไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลย เลเบติสไปเตะเพลย์ออฟก่อน เซลติกลงไปเล่นในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีก แล้วก็อันดับ 4 อย่างเฟเรนเวลอสก็ตกรอบไป กลุ่ม H อันดับ 1 เป็นเวสต์แฮมเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 ดินาโมซาเกร็บมี 10 อันดับ 3 ราปิดเวียนนามี 6 และอันดับ 4 เก้งมีอยู่ 5 นะฮะกลุ่มนี้เวสต์แฮมแชมป์กลุ่มไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยดินาโมซาเกร็บรองแชมป์กลุ่มไปเตะเพลย์ออฟก่อน ส่วนราปิดเวียนนาก็ลงไปเล่นในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนเก้งก็ตกรอบไป และนี้ผมขอสรุปให้เห็นภาพรวมอีกทีนึงนะครับผมก็สำหรับแชมป์กลุ่มครับทั้ง 8 ทีมจะเข้าไปสู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางลียงโมนาโกสปาร์ตักมอสโกไอทักแฟรงก์เฟิร์ตกาลาตาซารายเซเวนาเซดาไบเออร์แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะส่วนอีก 8 ทีมที่จะเข้าสู่รอบ16 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะมาจากรอบเพลย์ออฟนะครับผมซึ่งรอบเพลย์ออฟครับจะมี 16 ทีมด้วยกันครับ 8 ทีมแรกก็คือจะมาจากรองแชมป์กลุ่มฮะไม่ว่าจะเป็นทางแรงเจอร์โซเซดัดนาโปลีโอลิมปิกอสลาซิโอบาก้าเบติสแล้วก็ดินาโมซาเกร็บนะฮะก็จะมาบวกอีก 8 ทีมที่ร่วงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมที่ได้อันดับ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มเนาะไม่ว่าจะเป็นทางไลป์ซิกปอร์โตดอร์ทมุนด์เชอริฟบาซ่าอตาลันตาเซบีย่าแล้วก็เซนิตนะฮะก็ ทีมที่จะต้องมาเตะเพลย์ออฟเนี่ยจะประกบคู่กันนะครับผมในวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ตอน 1 ทุ่มตรงนะฮะเพื่อที่จะหาอีก 8 ทีมที่เหลือครับไปเจอกับทางอีก 8 ทีมก่อนหน้านี้ที่ได้แชมป์กลุ่มในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีกนั่นเอง ในขณะที่ทีมที่ได้อันดับ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีกนะฮะก็จะร่วงไปเล่นรอบเพลย์ออฟในถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นทางสปาร์ตาปาร์ค PSV ไฮโดรเฟนเลสเตอร์ซิตี้เฟเนบาเช่มาร์เซยมิทิแลนด์เซลติกแล้วก็ลาปิดเวียนนา